ฝั่งนี้มาทดสอบยากันยุง ว่ามันจริงหรือไม่ ที่ยากันยุงมาขัดกระจก หรือไฟรถนะ ฝั่งนี้ก็ค่อนข้างออกแดงๆ มัวๆ หน่อย ฝั่งนี้ขัดแล้วใสปิ๊งเลย ยากันยุง นะ ใสปิ๊งเลยของเขา 5 บาท ยากันยุง 5 บาท 5 บาทของเขาดีจริงๆ ใช้ได้เลย ใสปิ๊งเลย ยากันยุง 5 บาท เดี๋ยวจะมาขัดฝั่งนี้ต่อ นะ มัวๆ เนี่ย เดี๋ยวเจอยากันยุงไปครับ เดี๋ยวเจอยากันยุง นะ นะ หลุดออกเลย เอาเห็นๆ นะ หลุดออกใสๆ เลย นะ ขัดแล้วต้องรีบเช็ดออกเลย อย่าปล่อยให้แห้ง ถ้าแห้งแล้วเหนียว ต้องรีบขัดออกเลย เช็ดออกเลย นะ นะ ใสขึ้นเลย ต้องรีบรีบขัด ทาไปด้วยแล้วก็ต้องรีบขัดออกเลย ขัดให้แห้ง ขัดให้นี่ไปเลย กลายเป็นใสไปเลย อันนี้ยังแดงๆ อันนี้ใสปิ๊งแล้ว ต้องเช็ดออกเลย ขัดแล้วต้องเช็ดออก อย่าปล่อยทิ้งให้แห้ง ให้แห้งแล้วเป็นคราบเหมือนเดิม ขัดแล้วต้องรีบเช็ดออกพร้อม เนี่ย ใส ถือว่าดีเกินคาด คุ้ม 5 บาท เงาตาแตก ดู ใสปิ๊ง เงาตาแตกเลย